ลูกน้อยวัย สี่สิบสอง เดือนหรือ สาม ขวบครึ่ง เป็นช่วงวัยที่ลูกอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองไปซะหมด มีจินตนาการและความคิดที่น่าทึ่ง ช่วงวัยนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญที่เราจะต้องพาลูกเข้ารับการประเมินพัฒนาการจากคุณหมอ มาเตรียมความพร้อมไปด้วยกันนะคะ
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ลูกน้อยวัย สี่สิบสอง เดือน จะใช้มือรับลูกบอลได้เก่งแล้วนะ ฝึกด้วยการเล่นโยนลูกโป่งให้ลูกรับให้ได้ก่อน เพราะการรับลูกโป่งจะง่ายกว่า แถมมีเวลาเตรียมตัวนานก่อนที่ลูกโป่งจะตกลงมาถึงมือ ทำให้ลูกสามารถปรับตัวและปรับการทำงานของมือกับตาได้ทัน ค่อยๆสอนให้ลูกรู้จักวิธีการรับเพิ่มเติม ด้วยการหงายมืองอข้อศอกเล็กน้อย และใช้แขนโอบรับไว้เมื่อรับลูกโป่งได้คล่องแล้ว ก็ให้เปลี่ยนเป็นลูกบอลแทนค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ว้าว อ่ะทีนี้เปลี่ยนเป็นจากลูกโป่งเป็นลูกบอล ready หนึ่งสองสามหนึ่ง สองเอามือมา สาม สี่เก่งมาก
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกน้อยวัย สี่สิบสอง เดือนจะแยกรูปทรงเรขาคณิตได้อย่างน้อย สาม แบบแล้ว เริ่มต้นฝึกลูกด้วยการบอกให้ลูกรู้จักรูปทรงเรขาคณิตแบบต่างๆก่อน แล้ววางกองรวมๆกันไว้ จากนั้นลองเล่นเกมจัดกลุ่มกับลูก โดยให้ลูกหยิบรูปทรงแต่ละชนิดแยกเป็นประเภท แล้ววางไว้เป็นกองๆ ฝึกบ่อยๆ ลูกก็จะสนุกและเก่งขึ้นง่ายๆเลยค่ะ
น้องคะดูนะ อันนี้เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมนะ มีอยู่สี่ด้านนะลูก อันนี้ทรงกระบอก ทรงกระบอก คุณแยกสามเหลี่ยมให้หม่ามีดูหน่อยสิลูก โอเค แล้วตอนนี้แยกสี่เหลี่ยมให้ดูหน่อยสิ เอาไปไว้อีกมุมหนึ่งสิ โอเค อันไหนทรงกระบอก โอเค เก่งมาก
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกน้อยวัย สี่สิบสอง เดือน เริ่มวางวัตถุไว้ข้างหน้าและข้างหลังได้ตามคำสั่งแล้ว คุณพ่อคุณแม่ลองหาของเล่นที่สามารถวางของข้างหน้าและข้างหลังได้ เช่นเก้าอี้ โต๊ะ ถ้วย ก้อนไม้ หรือรถของเล่น โดยสอนให้ลูกดูพร้อมอธิบาย และชวนให้เขาทำตาม เช่น ดูสิ ตุ๊กตาอยู่ข้างหน้าเก้าอี้ และนี่ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเก้าอี้ เมื่อสอนเสร็จลองบอกลูกว่า วางตุ๊กตาไว้ข้างหน้าดูสิจ๊ะ ถ้าลูกยังไม่ทำตามหรือทำตามไม่ถูก ให้ทำให้ดูซ้ำๆ พร้อมทั้งช่วยจับมือลูกมาทำหรือชี้ พร้อมกับพูดเน้นว่า ข้างหน้านะ ส่วนนี้ข้างหลังนะ หรือจะลองวางของเล่นที่หน้าตาคล้ายๆกันไว้ข้างหน้าหนึ่งชิ้น และข้างหลังหนึ่งชิ้น แล้วพูดให้ลูกหยิบให้เช่น หยิบตุ๊กตาตัวที่อยู่หลังเก้าอี้ให้แม่หน่อยนะลูก ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ
เรามาดูเลือกข้างหน้าข้างหลังกันนะครับ วันนี้มันมีรถบัสให้ครูสหนึ่งคัน ลูกบอลหนึ่งอัน ถ้ามันมีเอาไว้ตรงนี้ เขาเรียกว่าข้างหน้า
ข้างหน้า
ถ้ามันมีเอาไปไว้ตรงนี้ เขาเรียกว่า
ข้างหลัง
ข้างหลัง ถ้าอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไร
ข้างหลัง
ใช่ แล้วมาดูนะมันไม่มีเกมให้ครูสเล่นอยู่ มีบล็อกอยู่สองอัน ลองเอานี้ไปไว้ข้างหลังสิ อันนี้ไว้ข้างหน้าสิ ใช่ เก่งมาก ไหนลองเอาข้างหน้ากลับมาคืนให้หม่ามี้ก่อน เอาข้างหน้าคืนหม่ามี้ก่อน
นี่
ใช่ แล้วเอาข้างหลังมาคืนหม่ามี้สิ โอเค เก่งมาก
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกน้อยวัย สี่สิบสอง เดือน รู้จักพูดขอ หรือขอบคุณ หรือให้ได้แล้ว มันสอนและกระตุ้นให้ลูกพูดขอ ขอบคุณ และให้เสมอๆทุกวัน รวมทั้งฝึกลูกไม่ให้แย่งของ เช่นก่อนที่เราจะให้ของ ให้ลูกแบมือพูดขอ แล้วจึงให้ของ สอนให้ลูกพูดขอบคุณทุกครั้ง เมื่อมีคนให้ความช่วยเหลือ หรือให้ของเรา รวมทั้งฝึกลูกให้รู้จักการแบ่งปันและการให้ เช่น แบ่งขนมของเล่นให้เพื่อนๆ หรือคนรอบข้าง แล้วบอกให้ลูกพูดว่า ให้ สิ่งสำคัญคือ ลูกเรียนรู้และมีเราเป็นต้นแบบ อย่าลืมพูดคำว่า ขอ ขอบคุณ และให้ ให้ลูกได้ยินบ่อยๆ เช่นกันนะคะ
คูช
คะ
เนี่ย อันนี้ลูกโป่งใช่ไหมลูก เราไปซื้อมาใช่ไหมครับ
ใช่
เวลาเราขอ ของคนอื่นเราต้องบอกว่าอะไร
และและและ ก็ เป่าว่าขอหน่อยลูกโป่งค่ะ
ขอลูกโป่งหน่อยครับ
ขอลูกโป่งหน่อยค่ะ
แล้วก็เวลาที่หม่ามี้ให้ น้องต้องบอกว่าอะไรนะครับ
ขอนะ
น่ะมามี่ให้กำลังจะให้ลูกโป่งน้องน้องต้องบอกมามี่ว่าอะไร
บอกว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับใช่ไหมเนี่ยแล้วเรามีลูกโป่งหลายอันอ่ะเราแบ่งคนอื่นได้ไหม
ค่ะ ได้
แบ่งให้ใครได้บ้าง
เด็กแค่ใจดี กับพี่ฟ้ามามีกับคุณ
น้องคูดครับ
ครับ
เก่งมาก
ขอบคุณครับ พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกน้อยวัย สี่สิบสอง เดือนจะเริ่มบอกเพศของตนเองได้ถูกต้องแล้วค่ะ สอนให้ลูกรู้ถึงความแตกต่างของเพศชายและหญิง จากรูปร่างลักษณะทางร่างกาย ส่วนต่างๆที่แตกต่างกัน พร้อมทั้งบอกให้ลูกรู้ถึงเพศของสมาชิกในครอบครัว เช่น แม่เป็นผู้หญิง พ่อเป็นผู้ชาย และหนูเป็นผู้ชายนะ และถามคำถามให้ลูกได้ตอบว่าใครเป็นเพศอะไร เพื่อวัดความเข้าใจอีกครั้ง และตอนนี้เจ้าตัวน้อยของเราก็จะใส่เสื้อผ้าที่ผ่าข้างหน้า โดยไม่ต้องติดกระดุมได้เองแล้วนะ สอนวิธีการใส่เสื้อที่ผ่าด้านหน้า โดยการให้ลูกเอาแขนขวามาสอดในแขนเสื้อก่อน แล้วจึงสลับไปสอดอีกด้าน จัดเสื้อเข้ามาปกปิดร่างกาย ถ้ามีปกเสื้อก็จัดให้เรียบร้อย แล้วช่วยลูกติดกระดุม เมื่อลูกเริ่มทำได้แล้ว ให้เราลดการช่วยเหลือลง จนลูกสามารถทำได้เองทุกขั้นตอนค่ะ
นักพูดเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
เจเจเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายลูก
ผู้หญิง
เพราะว่าผมยาวไหม หม่ามี้เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ ไหนดูสิหม่ามี่เป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิง daddy เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
พี่ฟ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ป้า
เป็นอะไรเนาะ
ป้าเป็นผู้หญิง
ใช่เก่งมากไฮไฟ คุสลูก
ครับมา
มาลองใส่เสื้อใช่ไหมครับ ใส่จากแขนอะไรแขนอันนี้แขนอะไร
นี่ แขนขวา
ใช่แขนขวาเอาใส่แขนขวาเข้ามาก่อน แล้วก็ค่อยๆงอแขนซ้าย ใส่เข้าไปในนี้งอแขนซ้ายสิ อืมแล้วก็ใส่เข้าไป ใช่เก่งมาก ใช่แล้วก็เอาค่อยๆเอาเสื้อขึ้นมาสิ โอ้โหเก่งมาก ไหนไปดูในกระจกซิว่าจับคอเสื้อดีหรือยัง โอเคงั้นเดี๋ยวมาให้มามี่ใส่กระดุมให้นะลูก
หากเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการของลูก จะช่วยให้เรามั่นใจในการเลี้ยงดูลูกได้อย่างเหมาะสม ทำให้เขาสามารถพัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มที่ และมีอิสระ ลูกน้อยของเราก็จะเป็นเด็กที่พัฒนาการดี และมีความสุขได้ค่ะ